สวัสดีครับ อ้ายรันพันธุ์เมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับข้อมูลล่าสุดในวันนี้ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองธนาคารได้ออกมาแจ้งเตือนด่วนให้สำหรับพี่น้องประชาชนนะครับธนาคารแรกคือธนาคารออมสินซึ่งก็มีรายงานข่าวจากทางธนาคารออมสินแจ้งว่าตามที่ได้มีกลุ่มของมิจฉาชีพมีการนำชื่อและก็โลโก้ตลอดทั้งสินเชื่อของทางธนาคารออมสินไปแอบอ้างส่งข้อความสั้นหรือว่า เอส เอ็ม เอส นะครับหรือว่ามีการตั้งชื่อเพจ Facebook แล้วก็เว็บไซต์มีการเชิญชวนให้กู้เงินพร้อมกับมีการแนบลิงก์แอปพลิเคชัน ไลน์ ให้มีการกดรับสิทธิ์โดยที่มีการใช้ข้อความเชิญชวนลักษณะกระตุ้นให้เกิดความสนใจก็อย่างเช่นคุณได้รับสิทธิ์ยื่นขอสินเชื่อ จี เอส บี ออมสิน หกหมื่น คลิกเปิดลงทะเบียนแล้วลงทะเบียนด่วนลงทะเบียนที่นี่เป็นต้นแล้วก็พยายามมีการเปลี่ยนรูปแบบข้อความเชิญชวนหลากหลายมากยิ่งขึ้นซึ่งสื่อเหล่านี้ไม่ใช่สื่อของทางธนาคารออมสินธนาคารไม่มีนโยบายในการให้กู้เงินผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ และก็ธนาคารไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเผยแพร่ข้อมูลดังกล่าวใดๆทั้งสิ้นซึ่งทางธนาคารนะครับได้มีการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนมาอย่างต่อเนื่องนั้นขณะนี้ได้มีข้อความสั้นหรือว่า เอส เอ็ม เอส เพจ Facebook แล้วก็เว็บไซต์ซึ่งก็มีการแอบอ้างเป็นธนาคารออมสินเพิ่มจำนวนมากขึ้นซึ่งธนาคารก็ขอแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนให้มีการระมัดระวังกันอีกครั้งนะครับขออย่าได้หลงเชื่อไม่แอดไลน์สมัครใช้บริการไม่กรอกข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็ไม่แชร์ เอส เอ็ม เอส หรือว่าเพจ Facebook รวมถึงเว็บไซต์ที่ไม่ใช่ของทางธนาคารออมสินอย่างเด็ดขาดโดยพี่น้องนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูชื่อของเพจปลอมได้ที่ทางเว็บไซต์หลักของทางธนาคารออมสินนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากทางธนาคารออมสินมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับและธนาคารที่สองนะครับก็คือธนาคารธกสได้ออกมาเตือนพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับล่าสุดนะครับนายยุวพลวัตถุผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรระหว่างทางธกสนะครับได้มีการกล่าวว่าด้วยขณะนี้ก็มีกลุ่มผู้ที่ไม่หวังดีได้มีการใช้ช่องทาง ไลน์ Account ก็ชื่อว่า The One Online บี เอ เอ ซี แล้วก็ทางเพจ Facebook ธกสเพื่อนแท้ของทุกการลงทุนและมีการแอบอ้างว่าพร้อมให้บริการสินเชื่อสู้ไปด้วยกันธกสโดยอนุมัติไวไม่ต้องใช้คนค้ำผ่อนนาน ยี่สิบสี่ เดือนเพียงแค่มีบัตรประชาชนใบเดียวไม่ต้องตรวจเครดิตบูโรแล้วก็เป็นเงินกู้ถูกกฎหมายวงเงินสูงสุดอยู่ที่ ห้าแสน บาทดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสามสามเปอร์เซ็นต์ ลดต้นลดดอกรู้ผลภายใน ยี่สิบ นาทีโดยให้ผู้ที่สนใจนะครับมีการกรอกข้อมูลส่วนตัวส่งไปในทางไลน์แล้วก็ให้ทำสัญญากู้ยืมเงินผ่านทางไลน์ซึ่งธกสขอแจ้งว่าธกสไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเพจปล่อยสินเชื่อออนไลน์ดังกล่าวอีกทั้งธกสไม่มีนโยบายในการปล่อยสินเชื่อบนเพจ ไลน์ Account แล้วก็เพจทาง Facebook แต่อย่างใด ดังนั้นสื่อข้อมูลที่มีการปรากฏจึงเป็นวิธีการที่มิจฉาชีพมีการแอบอ้าง โดยที่มีการนำโลโก้หรือว่าสัญลักษณ์ของธกสมาใช้เพื่อสร้างความเข้าใจผิด จึงขอให้พี่น้องเกษตรกรลูกค้าและก็ประชาชนทั่วไป อย่าไปหลงเชื่อบุคคลและก็บัญชีดังกล่าว หรือว่าเข้าร่วมเด็ดขาด ทั้งนี้ธกสก็จะมีการดำเนินการเอาผิดทางกฎหมายกับผู้ที่มีการแอบอ้างดังกล่าวต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลที่ทั้งสองธนาคารล่าสุดตอนนี้ได้ออกมาเตือนพี่น้องประชาชนได้รับทราบกันก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากทางธนาคารธกสรวมถึงทางธนาคารออมสินมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ